สุดยอดเกม Sci-Fi shooting ในตำนาน กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันรีเมคให้ทันสมัยยิ่งขึ้น มันจะเจ๋งกว่าเดิมขนาดไหนเชิญพบกับ System Shock Remake Peach Eternal Review คุณคือแฮกเกอร์ ผู้กำลังแอบโจรกรรมข้อมูลของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างไตรออปติมัม แต่ไม่ทันไรหน่วยรักษาความปลอดภัยของบริษัทก็บุกมาจับเราในทันที และพาตัวไปยังสถานีอวกาศซิทาเดล เมื่อถึงที่นั่น เอ็ดเวิร์ด ดิเอโกหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงของไตรออปติมัมได้เสนองานให้กับเรา แลกกับการลบล้างคดีทั้งหมด แถมให้สิทธิ์ในการดัดแปลงร่างกายด้วยฮาร์ดแวร์เกรดกองทัพไปเลยฟรีๆ โดยเขาต้องการให้เราแฮกระบบ AI ที่ชื่อว่าโชดัน ซึ่งมันกำลังทำหน้าที่ควบคุมและดูแลความเรียบร้อยของซิทาเดลอยู่ ดิเอโกอยากให้เราถอดขีดจำกัดด้านมนุษยธรรมของโชดันออก เพื่อที่ตัวเขาจะได้ทดลองอาวุธและงานวิจัยต่างๆแบบผิดกฎหมายได้โดยที่ไม่มีโชดันมาขัดขวาง ซึ่งตัวเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตอบตกลงและแฮกระบบโชดันตามที่ดิเอโกขอ หลังจบงานตัวเราก็เข้าสู่กระบวนการผ่าตัดเพื่อดัดแปลงร่างกาย และต้องหลับในสภาวะโคม่ายาวนานถึง 6 เดือนเพื่อพักฟื้น แต่เมื่อตื่นขึ้นมากลับกลายเป็นว่าซิทาเดลได้กลายเป็นนรกบนอวกาศไปเสียแล้ว มันเต็มไปด้วยเลือด ซากศพ มนุษย์กลายพันธุ์ และไซบอร์กบ้าคลั่ง ที่พร้อมจะฉีกกระชากผู้รอดชีวิตทันทีที่มันเจอ ซึ่งนี่เป็นผลมาจากโชดันเกิดมีจิตใต้สำนึกขึ้นมา และมันมองว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอและต่ำต้อย มันเลยจับผู้คนบนสถานีไปทดลองหรือดัดแปลงร่างกายสารพัดจนกลายเป็นกองทัพไซบอร์กและมนุษย์กลายพันธุ์มากมาย ที่พร้อมจะถูกส่งไปยึดโลกเพื่อแพร่กระจายเชื้อ และตั้งตนเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้ตามแผนการของโชดัน นั่นจึงเป็นหน้าที่ของแฮกเกอร์ที่จะต้องหยุดยั้งโชดัน และแก้ไขสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดไว้ก่อนที่มันจะสายเกินไป ในด้านเนื้อเรื่องของเกมนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ฮีโร่จำเป็นที่ต้องมากู้โลกจาก AI วิปริต ผมจะบอกว่าเกมนี้มีความเรโทรและโอสคูลสูงมากๆเลยนะครับ ดำเนินเรื่องแบบเกมยุคเก่าสมัย 80-90 คือไม่มีลูกศรนำทาง ไม่มีลำดับ mission ให้ดูว่าต้องทำอะไรยังไงก่อน เหมือนเกมสมัยใหม่ มันต้องการให้คุณออกสำรวจแล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องราวเอาเองด้วยการฟังหรืออ่าน audio log ที่มีให้เก็บตามทาง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงบรรยายความรู้สึกหดหู่ของผู้คนบนสถานีว่าพวกเขาต้องดิ้นรนต่อสู้และหวาดกลัวกับสิ่งที่โชดันทำอย่างไรบ้าง บางคนต้องขังตัวเองในห้องนิรภัยจนอดตาย หรือบางคนเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองดีกว่าถูกโชดันจับไปดัดแปลงเป็นหุ่นยนต์ สิ่งเดียวที่จะนำทางคุณจนจบเกมได้นะครับก็คือรีเบคก้า แลนซิงเจ้าหน้าที่ของไตรออปติมัมที่ติดตามสถานการณ์ของเราอยู่บนโลก โดยเธอจะคอยให้คำแนะนำและบอกสิ่งที่เราต้องไปทำในด่านนั้นๆ ฉะนั้นเวลาเธอติดต่อเข้ามาก็ควรตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับ หรือใครฟังไม่ทันก็ไปเปิดไฟล์อ่านซ้ำได้เช่นกัน
Once you have the code, head to the reactor core. Get some advanced radiation protection, or, at the least, a hell of a lot of detox.
System Shock Remake พัฒนาโดยใช้ Unreal Engine 4 สิ่งแรกที่ทำให้ผมสนใจเกมนี้ขึ้นมาเลยก็คืองานภาพและบรรยากาศภายในเกมทำออกมาได้มีเอกลักษณ์และน่าสนใจมากๆ เป็นความวังเวงที่คุณต้องเอาชีวิตรอดคนเดียวในอวกาศ ความกดดันว่าในทุกหัวมุมหรือห้องถัดไป จะมีตัวอะไรมาดักรอโจมตีใส่เราอยู่ อารมณ์มันเหมือนกับ Dead Space เลยครับ แต่อาจจะไม่ได้โหดแล้วก็น่ากลัวเท่า ฉากของเกมนี้มันจะออกแนว Cyberpunk ผสมกับ retro futuristic นะครับ ซึ่งมันดูล้ำยุคก็จริงนะ แต่มันจะมีความอนาล็อกดูโบราณโบราณหน่อย คล้ายๆกับหนังพวกเอเลี่ยนหรือว่า Blade Runner นะครับ และเอกลักษณ์ที่ผมว่าโดดเด่นเลยเนี่ยก็คืองานภาพของเกมเป็นกราฟิก 3D เต็มรูปแบบ แต่พื้นผิว texture มันจะเป็นเม็ดพิกเซลหยาบๆนะครับ ซึ่งนี่คือความตั้งใจของทีมผู้สร้างนะครับ ที่เขาอยากจะเคารพตัวเกมเวอร์ชั่นต้นฉบับที่งานภาพเป็น sprite พิกเซล ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าภาพมันแตกแล้วไม่ค่อยสวยหรือว่าดูตกยุค แต่สำหรับผมเนี่ยรู้สึกก็ชอบนะ มันดูแปลกๆดี การดีไซน์ศัตรูก็ทำได้น่าสนใจนะครับ มีหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีพฤติกรรมเหมือนกับซอมบี้กินซากศพ หรือสัตว์กลายพันธุ์แปลกๆนะครับ เช่น เสือผสมลิงกอริลลา เชื้อโรคกลายพันธุ์ ไดโนเสาร์ หรือพืชกลายพันธุ์ก็มีเหมือนกัน แต่เอาจริงศัตรูที่เราได้สู้มากที่สุดเนี่ยก็คือบรรดาหุ่นยนต์แล้วก็ไซบอร์กนะครับ ซึ่งออกแบบมาได้เท่มากกว่าน่ากลัวนะ ยิ่งไซบอร์กระดับสูงหรือว่าบอสในช่วงท้ายเกมเนี่ย เท่ชิบหายเลย สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ System Shock เวอร์ชันต้นฉบับเนี่ย วางจำหน่ายตั้งแต่ปี 1994 ถือเป็นหนึ่งในเกมไซไฟสยองขวัญยุคบุกเบิก ที่เป็นรากฐานสำคัญให้กับเกมแนวนี้ในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยได้ยินชื่อเสียงของมันมาบ้าง แต่ไม่เคยได้ลองสัมผัสเองสักที โดยความที่เกมมันค่อนข้างจะเก่ามากนะครับ กราฟิกระบบควบคุมมันดูยุ่งยากซับซ้อน ผมเลยกลัวว่าจะงงจนเล่นไม่จบ แต่เมื่อเวอร์ชั่นรีเมคมาถึงนะครับ นี่คือโอกาสอันดีที่ผมจะได้ลองสัมผัสดูสักครั้ง และมันก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังเลย System Shock Remake เป็นเกมแนว First Person Shooter ที่ผสมความเป็น Action RPG อย่างลงตัว คุณจะต้องออกเดินทางสำรวจพื้นที่ใน Citadel เพื่อตามหา key item อาวุธ หรือทรัพยากรต่างๆ ยิ่งสำรวจเยอะคุณก็จะได้อุปกรณ์ใหม่ๆ มาอัปเกรดตัวละครของเราให้เก่งยิ่งขึ้น อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้าเลยนะครับว่าเกมนี้มีความเป็นเรโทรและโอสคูสูงมากๆเลยนะครับ ไม่มีการจูงมือผู้เล่น คุณต้องสำรวจเพื่อหาเบาะแสไม่ก็หารหัสในการแก้ปริศนากันเอาเอง คือคนที่ติดรูปแบบการนำทางของเกมสมัยใหม่แบบผมเนี่ย เจอเข้าไปก็ต้องปรับตัวพอสมควร ผมเล่นจบรอบแรกนะครับ ซัดไป 30 ชั่วโมงนะฮะกว่าจะจบได้ หลักๆก็คือหลงทางแล้วก็ติดหาทางไปต่อไม่ได้ เพราะไอสถานีอวกาศบ้านี่ แม่งเป็นเขาวงกตดีๆนี่เอง ประตูเยอะ ห้องเยอะ แถมมีพื้นที่ต่างระดับด้วย บางห้องก็ล็อกอยู่นะครับ ต้องรอช่วงท้ายเกมถึงจะกลับมาเปิดได้ ทำให้เราหลงทางแล้วก็พลาดไอเทมบางอย่างไปได้ง่ายมากๆเลย แต่เชื่อผมเถอะครับ เมื่อคุณเล่นจบไปแล้วสักรอบ พอกลับมาเล่นรอบใหม่เนี่ย เราจำเส้นทางได้ รู้ภารกิจหลักๆนะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างในด่านนั้น จากความงุนงงปวดหัวจะกลายเป็นความมันแทน เพราะสิ่งที่เวอร์ชั่นรีเมคปรับปรุงออกมาได้เจ๋งกว่าตัวต้นฉบับมากๆนะครับ ก็คือระบบ gunplay นั่นเองนะครับ มันสนุกรวดเร็วสะใจ การควบคุมเหมือนเกม FPS ยุคปัจจุบันเลยครับ มีปืนพก shotgun Assault Rifle Grenade Launcher Railgun แล้วก็ปืนพลาสมาอีก 2-3 กระบอก โดยปืนแต่ละกระบอกเนี่ยก็จะมีกระสุนอย่างน้อย 2 ประเภท ให้คุณได้เลือกใช้ตามความเหมาะสมของศัตรูที่เจอ หลักการก็ง่ายๆครับ ลูกตะกั่วเอาไว้ยิงใส่พวกสัตว์กลายพันธุ์เนื้อนิ่มๆ ส่วนกระสุนพลังงานก็เอาไว้ใช้ยิงเจาะเกราะพวกหุ่นยนต์ บางปืนก็มีกิมมิคที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นปืน railgun หนึ่งในปืนที่แรงที่สุดในเกม ยิงได้ทีละนัด แต่ใช้เวลา reload นานมาก แถม reload เสร็จแล้วต้องรอชาร์จประจุไฟฟ้าอีกถึงจะยิงได้อีกที แต่ด้วยความที่ตัวเราเองก็เป็นไซบอร์ก เราสามารถใช้ไฟฟ้าในร่างกายอัดเข้าไปที่ปืนเพื่อเร่งการ recharge ได้ในทันที ผมถึงกับอุทาน เช็ดเข้ ศัตรูในเกมนี้เอาจริงก็ไม่ค่อยมีความท้าทายเท่าไหร่ครับ มันพร้อมจะดาหน้าใส่เราแบบไม่มีชั้นเชิง แถมเคลื่อนไหวช้าด้วย สามารถกำจัดได้ง่ายๆด้วยการพลิกยิงหลังกำแพง แต่สิ่งที่จะมาถ่วงดุลความง่อยของพวกมันนะครับก็คือแม่งยิงแรงมาก แถมแม่นซะด้วย โดยเฉพาะศัตรูที่เป็นหุ่นยนต์ ถ้าคุณไม่หาที่กำบังแล้วก็แป๊บเดียวตายครับ ยิงช่วงหลังๆนะ เจอศัตรูระดับบอสนะครับ มันยิงปูพรมใส่เราทีนะ one hit kill ส่วนการหาเงินเกมนี้นำเสนอระบบ Recycle Station นะครับ นั่นคือคุณสามารถเก็บของตามฉากเอามาย่อยในเครื่อง Recycle นี้ แล้วมันจะให้เงินเป็นการตอบแทน ถ้าอยากรวยคุณก็ต้องฟาร์ม ยิ่งเป็นของมีค่าเงินที่ได้ก็เยอะตาม ซึ่งเงินเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ซื้อยาเติมพลังหรืออุปกรณ์อัปเกรดปืนได้ ฉะนั้นควรมีเงินติดตัวสัก 100 เหรียญนะครับกำลังดีเลย และตามสไตล์ของเกมแนวนี้นะครับก็คือจะต้องมี puzzle ให้เราแก้ด้วย หลักๆจะมี 2 รูปแบบนะครับ แบบแรกก็คือการต่อแผงวงจรไฟฟ้า อันนี้คล้ายๆกับเกมต่อท่อใน Bioshock เลยครับ แต่จะซับซ้อนและท้าทายกว่า บางวงจรนี่ผมติดอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะผ่านได้ แบบที่ 2 คือการแฮกระบบเข้าสู่ Cyber Space นะครับ เปลี่ยนรูปแบบการเล่นเป็นเกมยานยิง แล้วฝ่ากองทัพศัตรูเข้าไปปลดล็อกระบบต่างๆ อันนี้ผมว่าสนุกดีนะครับ ออกแนวมินิเกม แต่ถ้าใครไม่ชินก็อาจจะเวียนหัวได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าตัวเราจะบินหันทิศทางได้ 360 องศาเลย ก็ต้องปรับตัวกันสักหน่อย แล้วจะข้ามก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางประตูหรือว่ารหัสบางอย่างเนี่ยต้องแฮกด้วย Cyber Space เท่านั้น และสุดท้ายเกมนี้สามารถปรับความยากตอนเริ่มเกมได้หลายประเภทนะครับ มีทั้งความยากของศัตรู ภารกิจ Cyber Space แล้วก็ puzzle นะครับ สามารถตั้งได้สูงสุดที่ระดับ 3 ถ้าใครรู้ตัวว่าไม่ชอบแก้ puzzle เนี่ย ผมแนะนำว่าตั้งเอาไว้แค่ 1 พอเลยครับ ในการเล่นรอบแรกนะครับ ผมจบด้วยความยากทุกอย่างระดับ 2 ก็ถือว่าท้าทายกำลังดีนะครับ แต่ศัตรูยังไม่ค่อยดุสักเท่าไหร่ พอเล่นอีกรอบเนี่ยผมเลยปรับให้ศัตรูเป็นระดับ 3 โอ้โห ทีนี้ของจริงนะครับ มากันเป็นกองทัพเลย หุ่นยนต์ก็ยิงโคตรแม่น อย่างกับพิสแกนแถมแรงด้วยนะครับ ขนาดผมเปิด shield ช่วยซับ damage แล้วนะ โดนมันรุมยิงแป๊บเดียวตายนะฮะ จริงๆ มันมีเทคนิคปราบหุ่นยนต์หรือว่าบอสง่ายๆอยู่ด้วยครับ ก็คือการปาระเบิด EMP ใส่ แล้วเอาดาบเลเซอร์เข้าไปบวกตรงๆเลย แป๊บเดียวบอสตายครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกนะ เลยเลือกที่จะยิงสู้แบบปกติดีกว่านะครับ มันตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายกว่าเยอะเลย แต่ถ้าใครสู้บอสแล้วไม่ผ่านสักทีจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ในด้านดนตรีประกอบของเกมนี้นะครับ จะเป็นแนว Electronic Industrial หรือไม่ก็เทคโนนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกดิบๆ แข็งกระด้าง แบบเสียงของระบบคอมพิวเตอร์ตามสไตล์โลกของ Cyberpunk นะครับ ซึ่งมันเพราะแล้วก็เข้ากับบรรยากาศของเกมได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะ บางเพลงเนี่ยดนตรีให้อารมณ์เหมือนกับเพลงยุค 80 หรือว่า 90 เลย นอกจากเพลงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะมี Dark Ambient ที่ให้ความรู้สึกหลอน วังเวง สร้างความกดดันระหว่างออกสำรวจ แต่พอถึงคิวบูนะครับ เพลงก็จะกลายเป็นเวอร์ชัน battle ที่สร้างความเร้าใจในฉากต่อสู้ แต่บางทีเพลงมึงก็เร้าเกินไปนะ แทนที่จะกลัวเนี่ยกลายเป็นกูมันเฉย เสียงประกอบเองก็ทำได้ดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพากย์ตัวละคร เสียงศัตรู เสียงเอฟเฟกต์นะครับ ที่สำคัญสุดเลยก็คือเสียงปืน มันจะมีความไซไฟขัดกับรูปลักษณ์ของปืนไปบ้าง แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย พอเราเริ่มชินนะครับ มันจะกลายเป็นความมันสะใจ โดยเฉพาะปืนแมกนัมเนี่ยยิงที ปังปัง
The mother.
เอาเป็นว่าในส่วนของเสียงประกอบแล้วก็ดนตรีนะครับ ผมให้ทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะ ไม่รู้จะติอะไรเหมือนกัน บางเพลงก็เป็นจังหวะง่ายๆนะครับ ดนตรีไม่เยอะ แต่ดันติดหูไปเป็นวันๆเลยก็มีนะ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนชอบเพลงสไตล์อิเล็กทรอนิกส์ยุค 90 นะครับ หรือดนตรีของเกมยุคเก่าเนี่ย ผมว่าคุณจะหลงรักมันเลย สำหรับสเปคขั้นแนะนำของ System Shock Remake นะครับ ก็คือระบบปฏิบัติการ Windows 7 Windows 8.1 และ Windows 10 64 บิต CPU Intel Core i7 3770 หรือ AMD FX 8350 ขึ้นไป RAM 8 GB GPU NVIDIA GTX 970 4 GB หรือ AMD Radeon R9 290 4 GB ขึ้นไป DirectX เวอร์ชัน11 และพื้นที่ในการติดตั้งประมาณ 10 GB ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมใช้เล่นนะครับก็คือโน้ตบุ๊ก ASUS TUF Gaming F16 RTX 4050 เครื่องเดิมนะครับ ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ลื่นไหลมากๆเลย ด้วยการตั้งค่าความละเอียดอยู่ที่ Full HD พร้อมปรับ Preset Graphic อยู่ที่ระดับ Ultra หรือปรับสุดทุกอย่าง ก็ยังได้frame rate อยู่ที่ 110 ถึง 160 FPS แม้จะเปิดโปรแกรมอัด footage ไปด้วยระหว่างเล่น เรียกได้ว่าเป็นเกมที่กินสเปคน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็เล่นได้ลื่นไหลมาก แม้จะเป็นโน้ตบุ๊กระดับกลางๆ ปัญหาระหว่างเล่นผมเจออยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือตอนที่ผมอยู่ในด่าน Beta Grove เนี่ย ผมเจอ Fatal Error นะครับ หรือว่าเกมเด้งอยู่ 2-3 รอบนะ แต่ก็เจอแค่ในการเล่นรอบแรกนะครับ พอเริ่มเล่นรอบใหม่รอบที่2เนี่ยก็ไม่เจอปัญหานี้อีกเลย เล่นได้ยาวๆจนจบ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไร System Shock Remake ถือเป็นอีกหนึ่งการรีเมคที่ยอดเยี่ยม เพื่อให้เหล่าเกมเมอร์รุ่นใหม่สัมผัสเกม Sci-Fi Shooter ในตำนาน งานภาพอันโดดเด่น เพลงประกอบสุดเร้าใจ ระบบการเพลย์อันดุเดือด แต่ด้วยความที่ทีมงานใส่ความเคารพตัวเกมต้นฉบับมาค่อนข้างเยอะ เลยอาจจะทำให้ระบบบางอย่างเข้าถึงยากสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ แต่หากคุณกำลังหาเกมธีม Cyberpunk สนุกๆเล่นอยู่แล้วก็ System Shock Remake จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยครับผม ไหนๆแล้วนะครับ NightDive Studio ผมขอรีเมคภาค 2 ด่วนๆเลยครับ